โอ้
บอกแล้วว่าของนั่นละ แล้วอะ
เอาตึงๆแล้วบ่ อะไรยังนี่วุฒิชัยอยู่บ่
มาน้องไอ้ดิ้นกับคุณใช่
เออน้องไอรินวุฒิชัยนะ โอ้คือแก่ทางเลยว่าวุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ
ฟังเสียงมันสูเนาะ
วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ ยอดเป็นเกลียวนิดๆครับ ยอดตีเกลียวตึงๆนิดๆครับ โอ้ล่างไปล่างไป ล่างไปโยกโยก โยกโยกโยก ไหลยังไงมันขึ้นนี่นั่น ล่างไปล่างไป ล่างไปนี่ข้อมันเบียด เบียดติด เรียบร้อย เบียดติดเรียบร้อยพี่น้องติดเรียบร้อยครับวุฒิชัยเบิกฟ้าเลยครับ
ตายหมดเชียงใหม่
มันแก่ทางไหนแล้ววุฒิชัย
เห็นป่ะไม่เสียงมันสู
เฮ้ยรถมันโง่ว่ากำกัน นี่คือวุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ ว่าเห็นพี่น้องเอ้ย มันเหลี่ยมตา การเดินทางคือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ เบิ่งกันไปรุ่นกันไป เบิ่งกันไปพี่น้องรุ่นกันไปครับ ยังมาทันติดอยู่เมฆมันหลายครับเมฆหลายครับอย่างที่ละ เมฆหลายมากๆครับ นี่คือวุฒิชัยเบิกฟ้า บวกน้องไอริน ราชวงศ์บ่เนี่ย ราชวงศ์บ่เนี่ย นะครับมีสองฐานครับมีฐานนี้นะสิ ราชวงศ์นะครับฐานนี้บ่เห็น
ใครลงกลุ่มอ่ะ
180ผ่านไปอันนี้ฐานนี้อย่างนี้ นี่คือวุฒิชัยเบิกฟ้า หางดีนะครับผมเห็นแล้วครับพี่น้อง หางดีนะครับกรรมการมา230ผ่านไป อยู่ใส่เนาะมังไฟ เบาดีเบาดีกรรมการว่า ไปเบิ้งกันนะเบิ้งสี่กันนะเบิ้ง โอ้เบิ้งสี่คนมันทึ่ง เบาดีนะครับ
นกเขาบินข้ามไปเหรอ นี่ล่ะยี่เสร็จเหรอ
เห็นนี่ครับเป็นคนสี่อยู่ นี่ครับคนสี่คน70ผ่านไป ขึ้นฟอร์มวุฒิชัยเบิกฟ้า บอกน้องไอริน เอาละครับล่ำล่ำแล้วครับล่ำแล้วครับพี่น้อง
ไปอยู่ข้าเลย
โอ้ยไปยกข้าเลยครับไปยกข้านี่ครับ นี่ครับเบาดีเบาดี ไง จะลงแซ่ซาอย่าลงป่าขาดโอนบนว่า เอาละครับล่ำแล้วครับ หาย
เลย เขาไปพาทำงานแล้ว
บ่ถึงมหาเทพบอกเลย เอานี่ครับ330ผ่านไป นี่นะครับ ปลายไฟเหรอครับปลายไฟ
มาแล้วลงแล้ว
เห็นไหมครับนั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับมันยังมอง
ว่าเบาอีหลีวะ
นี่ครับนี่ครับนี่ ฝาใหม่นะครับ นี่นะครับ รอรุ่นเวลาครับผมบัน 360ผ่านไป ทำเวลาอยู่กลางอากาศ คอยลดระดับลงมา ต่ำลงมา375วุฒิชัยเบิกฟ้า